ช่างไป
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์นะฮะวันนี้รู้สึก
อัลสลามครับ
ดีใจมากครับที่ได้มาพูดคุยกับอาจารย์ลีซึ่งเรารู้จักมาเวลาพอสมควรแล้วนะ
ครับ
แต่ในเชิงรายละเอียดเบื้องลึกเนี่ยอาจจะแบบต้องขอคำแนะนำเพิ่มเติมเพราะเห็นอาจารย์ลีเพิ่งเปิดร้านนี้
ใช่ใช่
เป็นเพิ่งเปิด
3 เดือน
3 เดือนนี่เดือนที่ 3
3 เดือน ครับเข้านี่แหละเป็นเดือนที่สาม
ได้ครับก็เดี๋ยวอยากให้อาจารย์ลีแนะนำตัวนิดนึงว่าปัจจุบันทำงานที่ไหนฮะ
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ คือชื่ออาจารย์ลี
ครับผม
อันนี้ อาจจะไม่ได้เป็นลูกศิษย์กันแต่เขา ด้วยการที่รู้จักกันแต่แรกคือเป็นอาจารย์พละ
ครับ
รู้เขาเลยเรียกว่าอาจารย์ลี
ครับผม
ก็เป็นคนยะลาเนี่ย
คนยะลานะ
ยะลาแล้วก็เป็นคน ตลาดเก่าดั้งเดิม
ครับมีคำถามหลักเลยว่า
ครับ
เนี่ยแนวคิดของนูเอ๊ะผมต้องสงสัยก่อนว่า ชื่อร้านออกเสียงว่าไงครับ
มันเป็นภาษาฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
ซึ่งออกเสียงว่านู
นู
เราไม่ออกตัว s ด้านหลัง
อ่า
ความหมายของมันก็คือ เท่ากับ v ที่ในภาษาอังกฤษ
ครับ
ซึ่งหมายความว่าพวกเรา
พวกเรา
นูกับ v เท่าเรา
ก็แสดงว่าเป็นพวกเรา
ก็ ประมาณว่าร้านของพวกเราเข้ามาก็คือให้ความรู้สึกว่า
ครับ
เหมือนมันบ้านเราอะไรแบบนั้นก็จะเห็นชื่อต่อท้ายของร้านว่า
อ่า
Nous Home Cafe
เออ
ทำให้อาจารย์ก็แนวแบบเหมือนเพื่อนมากินกาแฟบ้านเราอะไรได้ต้อนรับกันทุกคนเข้ามาก็ถือว่ารู้จักกันแล้ว
เออ แล้ว เห็นทำไมอาจารย์ลีเรียกที่เป็นศัพท์ฝรั่งเศสนะเคยไปสัมผัสหรือว่าไง
ก็มันพ้องเสียงกับ
ครับ
ชื่อภรรยานูรีน
อ่านูรีน
ภรรยาชื่อนูรีนแล้วก็ชื่อเล่นก็คือนู
ครับผม ครับ
ก็อยากชื่อว่า Nous Home Cafe
อ่า
แล้วก็ ภรรยาสมัยเรียนมัธยม
ครับ
ก็เรียนสายศิลป์ฝรั่งเศส
ครับผม
ก็เลยรู้รากศัพท์นี้มา
อ๋อก็เลยได้ศัพท์ตรงนี้มา
แล้วก็เลยชื่อครับ ครับ
อ๋อแล้วทีนี้ฮะ พอนูคาเฟ่เนี่ยแรงบันดาลใจที่จะเปิดคาเฟ่นี้อาจารย์ลีมีแรงบันดาลใจจากที่ไหน
เอาเป็นว่า เดิมทีภรรยาเขาทำงานอยู่กรุงเทพ
อ่าครับ
แล้วผมทำงานยะลา
ครับ
ด้วยอายุที่เพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วเราก็อยากสร้างครอบครัวที่มันเป็นครอบครัวจริงๆที่ว่าต้องอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็มีแนวคิดว่าต้องให้เขาย้ายกลับมา
อืมครับ
ซึ่ง ผมเองก็บ้านเกิดผมแล้วก็บรรจุแล้วก็ขี้เกียจจะย้ายไปไหนส่วนแฟนก็ทำเอกชน
อ่า ครับผม
ก็ ถามเขาแหละเหมือนเราก็ไม่ได้บังคับถามเขาว่าสนใจไหมถ้าจะมาเปิดธุรกิจที่ยะลา
ครับ
และด้วยที่ว่าทำไมถึงต้องเป็นร้านกาแฟ
ครับ
แต่ อาจจะบอกจริงๆเราเริ่มด้วยเบเกอรี่มากกว่า
ครับ
ไม่ได้ เริ่มด้วยกาแฟกาแฟก็ชอบกินปกติแต่เบเกอรี่คือทางภรรยาเขา รับออเดอร์สมัยที่อยู่กรุงเทพ
ครับผม
ทำเค้กทำอะไรก็ เริ่มจากทำให้เพื่อนสนิทกินก่อนหลังจากได้รับ feedback มาก็ค่อนข้างดีเลยว่า ชอบนั่นชอบนี่ก็กลายเป็นว่ารับ ออเดอร์จากคนทั่วไป
ครับผม
โดยวิธีการรับออเดอร์ก็จะ รับจันทร์ถึงศุกร์เพื่อที่จะได้มีเวลาทำเสาร์อาทิตย์
อ่า
ส่งวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็เลยกลายเป็นว่า ในเมื่อเราถนัดที่จะเป็นเบเกอรี่ เรื่องเบเกอรี่อะไรนะครับ
ครับ
เรา ปกติ ซื้อมาขายไปแบบ pre-order เราก็ไม่ได้รู้ feedback ตอนลูกค้ากินเท่าไหร่ก็เลยบอกว่าเรามีหน้าร้านดีกว่า
ครับ
อย่างน้อยที่สุด ได้พูดคุยทำความเข้าใจกันหรือทำความรู้จักกันมากยิ่งขึ้นเขาอาจจะ
ครับ
ไม่ได้ชอบอะไรของเราทั้งหมดก็จะได้ติ
ครับผม
คอยเสนอแนะแก้ไขอะไร
อ่า
และ พอ มาดูว่าเบเกอรี่อย่างเดียวมันต้องคู่อะไรมันก็ต้องคู่กับ
เครื่องดื่มหน่อย
เครื่องดื่มกาแฟ
ใช่ เครื่องดื่มกาแฟ
ในส่วนตัวก็ ชอบกินอยู่แล้วทุกวัน
ครับ
ก็เป็นโจทย์ที่ว่า ก็ ไปเรียนกาแฟเพิ่ม
อ๋ออาจารย์ลีไปเรียนเลย
ต้องแก้ไขนิดนึงก่อนคือหลายๆคนก็เข้าใจว่า
ครับ
เป็นร้านอาจารย์ลี
ครับ
จริงๆคือผมแค่จ้าง
อ่า
เป็นร้านภรรยาอาจารย์ลี
ภรรยากับ
ซึ่งแล้วคนที่ทำที่ไปเรียนทำกาแฟมาคือภรรยาผม
อ๋อก็คือจ้างคนเรียนทำกาแฟมา
จ้างไปเรียนครับไปเรียนกาแฟมา
อ๋อไปเรียนเลย
แต่เบเกอรี่นี่เป็นอยู่แล้ว
เบเกอรี่นี่เป็นพื้นฐานเดิมอยู่แล้วที่รับออเดอร์กัน
พื้นฐานอยู่แล้ว ใช่ครับที่เคยทำ ไปเรียนทำกาแฟ ก็เหมือนเตรียมตัวก่อนที่จะลาออกจากที่กรุงเทพ
อ่าครับผม
ระหว่างที่ว่าง
ตอนนั้นอยู่เอกชนใช่ไหม
อยู่บริษัทเอกชนทำ organizer อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับ
พอเริ่มรู้ตัวว่าจะต้องย้ายกลับมา
อืม
ก็เตรียมเลยไปหาคอร์สเรียนกาแฟประมาณ2คอร์ส
ครับผม
เรียนล่วงหน้าก่อนจะเปิดร้านนะเป็นปีส่วนหนึ่งก็แลกเปลี่ยนกับเจ้าของร้านกาแฟที่เคยคุยกันในยะลาอย่างที่ทราบว่ามีหลายร้านผมเองก็
ครับ อ่าใช่ใช่
ไปนั่งกินก็ถามเขาบ้างบอกว่า
ได้เวลาด้วยจังหวะพอเหมาะเลย
ช่วงที่เรียนทำกาแฟหรือว่าซื้อเครื่องกาแฟมาทำที่บ้านกาแฟทำมันประมาณ6
แค่6 เดือน
เดือนเราก็ไม่ได้คิดอะไรว่าจะได้ที่เร็วขนาดนี้
อ่า ครับ
ก็ โทรหาแฟนเลยโทรหาภรรยาเลยว่ามีน้องเขาบอกว่าเขาจะไม่อยู่ละ
อ่า
แล้วภรรยาก็บอกว่าเอ้าแล้วมันอยู่ที่ไหนสถานที่ที่ตั้ง
ครับ
บอกว่าอยู่ตลาดเก่า
อืม
เขาแอบคิดนิดหนึ่งเพราะเขาเคยมายะลาบ่อยฟังแล้วตลาดเก่ามันจะมีคนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ผมไม่ได้คิดเรื่องนั้นผมคิดแค่ว่า
ครับ
ตลาดเก่ามันเหมือน ตัวตนผม
ครับ
ซึ่งผมก็โตมาจาก408
ครับ
ร้านอยู่410
ครับ
ตั้งแต่เด็กเลยผมอยู่ตั้งแต่เด็กแล้วก็ย้าย พอโตหน่อยก็ย้ายไปอยู่ซอยโชคดีก็ข้างเรียนครับก็เหมือนกับว่าคือโตมาด้วยความเป็นคนตลาดเก่า
ครับ
แล้วก็อีกคนนึงก็คือมันใกล้ใกล้กับบ้านซึ่งสามารถ
ไม่แค่สองซอยซอยเดียวไหม
ไม่
นี่ซอย10ก็ซอย8
ใช่ครับเมื่อก่อนตอนบ้านเช่าอยู่ซอย 8แต่พอไปซื้อบ้านจริงที่พ่อแม่ซื้อก็คือซอยโชคดี
อืมครับ อ่าก็อยู่ซอยโชคดี
ไอ้ที่ได้มาอยู่นี่ก็ภาษาพ่อแม่เขาก็โอเคอย่างน้อยว่า เป็นร้าน ที่คนตลาดเก่าสามารถเข้ามานั่งได้
อ่าได้
มองถึงกลุ่มเป้าหมายลูกค้าก็คือนักเรียนโรงเรียนครับ
ครับผม ก็เลยเราตัดสินใจเลยวันนั้น
เลย ใจ
เปิดที่นี่แหละ
เปิดที่นี่
Nous Cafe นี่แหละ
ต้องที่นี่ใช่ครับ
เออแต่การออกแบบนี้จารีนี้แบบเป็นคอนเซ็ปต์เองเลยไหม
แทบ ไม่ได้ทำอะไรเยอะมากเปลี่ยนแค่ทาสีใหม่
อ่า
กับเปลี่ยนพื้น
ครับ
โดยที่มีโจทย์อย่างที่บอกว่าอยากให้ ใครเข้ามาเหมือนเป็นบ้านไม่เชิงเป็นร้านครับก็ประมาณแค่แนว
ครับ
homey หรือ cozy เอาสบายๆ
อ่า เออใช่พอดู
ให้สามารถนั่งทำงาน
สบายตานะ
ใช่ครับ
อันนี้คือเดินไฟนี่เดินเดิมอยู่แล้ว
อ๋อเดินมาเดินเพิ่มครับเดินเพิ่ม
เดินเพิ่มใช่ไหมโอ้โหแต่ดูเอกลักษณ์อะไรเนี่ยผมบอกเลยว่า
ครับก็
เป็นผ่านการออกแบบกันนะต้องผ่านความคิดเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อ
สวยนะ
ก็ได้สถาปนิก
สถาปนิก
สถาปนิก
อันนี้ต้องเอ่ยชื่อเลยนะครับสถาปนิกนี้ อย่าบอกนะครับว่าเบฮันเหมือนเดิม
แบน
โอ้เบฮันนี้
เอาว่าร้านกาแฟดังๆในยะลาต้องผ่าน
ครับผม ต้องผ่านแก
แกผ่านแกผ่านแก
โอ้โห เดี๋ยวผมต้องขึ้นรูปแกอีกแล้วข้างล่าง
ขึ้น Facebook
<laughs> ขึ้นเฟซบุ๊กเลยเดี๋ยว
ข้างๆเลย ใช่
บูฮัน
หมดเลยครับ
นั่นแหละครับโอ้โหเบฮันเดี๋ยวเบฮันต้องมากินร้านหน่วยนะเออเนี่ยออกสองเทปแล้วนะ นั่นแหละครับ
อ๋อมูลก็เหมือนกันใช่ใช่ใช่
มูลก็เหมือนกันมูลก็เบฮันเหมือนกัน
ใช่ ใช่มูลก็เริ่มต้นเหมือนกันแต่ที่นี่ก็
อ๋อ
แก จะบอกไงเราไม่ได้จ้างแก
อืมก็เรารู้จักกันอยู่แล้ว
คือ ไม่ใช่ว่า
เราก็อยากจ้างนะ
คือด้วย
ความสบายใจ
ความสบายใจแกไม่รับไง
แกไม่รับไง
แกไม่รับแกบอกว่าแกไม่ได้ช่วยอะไรแต่จริงๆคือไอเดียแกคืออย่างว่าคนที่เป็นมืออาชีพอะ
เขา
กับผมคนธรรมดา
อ่าใช่
มันมองไม่เหมือนกัน
ครับ
ตอนแรกที่แกบอกว่าให้ทาสีดำหมด
อ่า
ใช่ผมว่ามันจะมืดหรือเปล่าแล้วก็ให้ใช้
อ่า
พื้นอย่างนี้ผมก็มองว่ามันดู ไม่ค่อยโอเคอะไรเท่าไหร่เราคิดเราไม่เห็นภาพไง
ครับผมครับ ครับ
ซึ่งเราไม่เคยผ่าน งานด้านนี้มาก่อนแต่เขาบอกเออรอให้เสร็จก่อนจารีให้มันเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยว่า
มาแน่นอน
จริงด้วย พอประมาณสัก 90% เหมือนกับใกล้จะเสร็จแล้ว
ครับ ครับ
โอเคเลยแต่มันว่าชอบเลย
ชอบเลย
ซึ่ง ถามว่าไม่ใช่ผมชอบคนเดียวกลายเป็นว่าลูกค้าหลายๆคนที่เข้ามาก็
จริงเหรอ
ชอบด้วยใช่ครับ
คือเนี่ยพอ ครั้งแรกที่ผมมาตอนเปิดใหม่ๆเนี่ยผมดูเฮ้ย
ครับ
มันให้ความอบอุ่นแบบเป็นบ้านนะ
ใช่ใช่ครับใช่
มันไม่เชิงเป็นร้านนะมันเป็นสอง
ครับ
section
สาวเซสชั่น
ระหว่าง section ที่เป็นเคาน์เตอร์บาร์แล้วก็
ครับ
มีโต๊ะสำหรับลูกค้า
ครับ
แล้วพอเข้ามาในนี้มันแบบเรานั่ง chill ได้เลยอ่ะ
ใช่ใช่ครับนั่งชิล
เออ
นั่งงานอาจจะทำงานอะไร
อ่า
ถ้าใครต้องการเข้าห้องน้ำก็มีห้องน้ำให้หรือขออนุญาตเข้าละหมาดก็มีชั้นบน
คือ คือเอาง่ายๆถ้าเรียกเป็นสตาร์ทอัพก็คือ working space เลยนี่
ใช่ ใจก็อยากจะทำไปถึงขั้นนั้นแต่มันยังไม่ถึงเท่าไหร่
ใช่ไหม ไม่แต่ จริงๆอ่ะผมว่า ด้วยบรรยากาศด้วยอะไรเนี่ยพกโน้ตบุ๊กมาตัวหนึ่งนะ
ครับ ใช่ครับ
หาที่กินกาแฟแล้วก็ดันงานต่ออะไรเงี้ยผมว่าสบายๆนะ
ครับ ครับ
เพราะว่าด้วยเหมือนที่อาจารย์ลีตั้งใจทำกาแฟเนี่ย ทำกาแฟ6 เดือนก็จริงนะแต่ของที่อาจารย์ลีใช้เนี่ยก็คือแบบ
ครับ
high brand นะเป็น basic ที่เป็น high brand นะมันทำให้แบบราคาขนาดนี้ได้ของขนาดนี้ผมว่าคุ้ม
ครับ
คือผมเองเป็นคนที่กินกาแฟแล้วเน้นความคุ้มค่าอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าถามว่าตรง character เนี่ย character กาแฟเนี่ยผมบอกเลยว่าราคาขนาดนี้กับบรรยากาศขนาดนี้ มาเถอะอยู่ย่านตลาดเก่าแล้วคนก็มาไม่ยาก ซอย10นี่
ครับ
ซอย10แทบจะหากันไม่ยากเข้ามาตรงหน้ามัสยิดพอดี
ใช่ครับตรงทางเลี้ยวพอดีใช่พอดีใช่
ทางเลี้ยวพอดี ข้ามมานิดนึงประมาณปากซอยประมาณ500 เมตรอาจารย์
อืม100 กว่าเมตรเองครับไม่ถึง200 เมตรไม่ถึง200 เมตร
100 กว่าเมตรนะ ไม่ถึง 200 เมตรจริงๆนะ ถ้าเป็นรุ่นเรานะอาจารย์นะ
ครับ
ลูกศิษย์อาจารย์หมัดจะรู้จักดีนะซอยนี้นะ
ใช่ใช่ครับ
เนี่ย
ใช่ครับ
อาจารย์หมัดอยู่นิดเดียว
ใช่ครับซอยบ้านอาจารย์มา
ซอยบ้านอาจารย์หมัด
เออซอยบ้านของอาจารย์ราชมีสองท่านอาจารย์นิวัฒน์ด้วยท่านหนึ่ง
อ่า อ่า อาจารย์นิวัฒน์ด้วย
ก็เป็นลูกค้าประจำด้วยอาจารย์นิวัฒน์ลูกๆแก
อ๋ออาจารย์นิวัฒน์แก รุ่นลูกแก
มา
อ๋อคือปัจจุบันบ้านแกตรงข้ามร้าน
ใช่ครับตรงข้ามร้านเยื้องๆ
อ๋อ นั่นแหละฮะอาจารย์ลี ทีนี้ก็อาจารย์ลีหลังจากที่เปิดมาประมาณ3 เดือนเนี่ย
ครับ
ความรู้สึกของอาจารย์ลีเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ความรู้สึก เอ่อ รู้สึกชอบกลายเป็นว่ามันก็ตรงกับ
ใน คอนเซ็ปต์ที่เราตั้งไว้
ที่เราตั้งไว้ใช่ครับโดยเฉพาะเวลาได้รับ
เออ
feedback จากลูกค้าว่าคือก่อนอื่นต้อง ยังไม่ได้บอกเลยว่าจุดเด่นจริงๆก็อย่างที่บอกว่าเบเกอรี่เราใช่ไหม
อ่า
ซึ่งลูกค้า
ติดมาจากนู้นแล้วติดมาจากนู้นแล้วใช่
ติดมาจากนู้นแล้ว ติดมาจากนู้นแล้วก็ได้มาทานที่ร้าน
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ ก่อนอื่นเราให้ความเคารพกับทุกร้านนะ
อืม
ที่ทำร้านกาแฟมาแต่ของร้านเราจะบอกว่ามันพิเศษตรงไหนก็คือ
ครับ
เมนูของการทำเค้กเราจะวนไปเราจะไม่ซ้ำเลยจะวน
อ่าครับ อ๋อนี่คืออาจารย์ลีจะเผื่อแฟนแล้วว่าอาทิตย์นี้จะมีเค้กนี้อาทิตย์หน้าจะมีเค้กนี้
ตั้งแต่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือว่าจะ
ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำกัน
ไม่ซ้ำ
แสดงว่าลูกค้าจะรู้สึกไม่จำเจ
ใช่ครับมาวันไหนก็เออได้หรือถ้ามาทุกวันก็จะเปลี่ยนเมนู
อ่าอันนี้คือด้วยเขาเรียกว่าอะไรเป็นกลยุทธ์ของแต่ละร้านอยู่แล้วแล้วก็จะให้ลูกค้าได้สัมผัสสิ่งอื่นๆด้วย
เปลี่ยนเมนูที่ทำเค้ก ใช่ครับและอีกอย่างหนึ่งเหมือน ถ้าเหมือนมาวันนี้ลูกค้า อยากกินอะไรเขาจะบอกล่วงหน้า
อ่าครับ
เขาแจ้งเราล่วงหน้าพอ เราก็ได้เตรียมทำพอวันที่เราทำเสร็จแล้วก็บอกโทรบอกลูกค้าว่าเค้กเสร็จแล้วนะ
ก็คือ
ถ้าว่า
make to order ก็ได้
make order ก็ได้ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นั่นแหละผมเห็นมีเค้กวันเกิดอะไร
ใช่ครับเค้กวันเกิดเรา
ก็ลง Facebook สามารถสั่งได้เหมือนกัน
สั่งได้เหมือนกันครับแต่สั่งล่วงหน้าสัก3 วันนะ
3 วันนะ
จะได้เตรียมพวกวัตถุดิบ
อ่า
ใช่
ก็ดูผมดูแล้วเมื่อกี้สั่งจองเค้กมะพร้าวแล้วโหน่ากินมาก
อร่อย
เค้กมะพร้าวนี่คือมะพร้าวแบบเยอะจริงอ่ะ เออเป็นเค้กมะพร้าวแบบผมบอกเลยว่า ครั้งก่อนผมก็กินแล้วนะวันนี้ก็กินอีกคือผมชอบมากถ้ามาที่นี่จะได้สองอย่างเลยได้ทั้งเบเกอรี่แล้วก็กาแฟและได้อารมณ์ที่เป็นแบบอยู่แบบบ้านนะอาจารย์เลย
ครับ คุกกี้ก็อร่อยนะขายของนิดนึง
อ๋อมีคุกกี้ด้วย
คุกกี้อร่อยคุกกี้เป็นสูตรแม่ยายซึ่ง
คุกกี้นี่เป็นประโยชน์
เออ
ไม่ใช่อาจารย์ลีไม่ใช่คนบ้านเรานะ
ทำขาย คนนครครับ
คนนครอ๋อ
นครศรีธรรมราชก็
นครศรีธรรมราช
ทำขายมาตั้งแต่ ก่อนนูรินเกิดนะครับ30 ปีได้ประมาณ 30 กว่าปีค้รับ
โอ ก็คืออยู่กับคุกกี้เลยเป็นเบเกอรี่เลย
ใช่ครับ ครับแล้วพอเข้าสู่คุกกี้ก็เป็น signature ร้านอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อาจารย์
เค้กคัสตาร์ดคาราเมล
เค้กคัสตาร์ดคาราเมล
ก็สูตรดั้งเดิมของแม่ยายเพียงแต่ว่าพอมาปัจจุบันด้วยคนเขาไม่ค่อยกินหวานเท่าไหร่ก็ลดหวานลงมา
คือไม่ยาก อ่า
ก็เป็นเมนูฮิตที่ลูกค้ามักจะสั่งจอง
เพราะว่า
แล้วมากิน
กินง่ายไม่หวานมากเรารู้สึก
กินง่ายไม่หวานมาก
fresh ที่กับร่างกายรู้สึก fresh อ่ะ
ครับ
เออ
กินมันยิ่งตัดกับกาแฟแล้วมันเข้ากันดีครับ
ทีนี้อาจารย์ลีครับสำหรับ คนรุ่นใหม่อาจารย์ลีที่อยากจะ มีคาเฟ่ของตัวเองอาจารย์ลีอยากจะฝากอะไรบ้างครับ สำหรับการเริ่มต้นคนที่อยากจะมีคาเฟ่เป็นของตัวเอง
ด้วย ทุกวันนี้ดีกว่าถ้าทำ ก็อยากให้เริ่มต้นมาจาก ความรักก่อน
ครับ
เรามาทำด้วยใจรัก
ครับ
คือหลายสิ่งหลายอย่างบางครั้งมันไม่เป็นตามที่เราหวังหรือต้องการแต่เหนืออื่นใดคือเราทำแล้วเรามีความสุข
อ่า ครับ ครับ
แล้วเราก็ทำแล้วมีรายได้
อ่าใช่ใช่
ต้องมองถึงรายได้ด้วยไม่ใช่ทำด้วยความรักอย่างเดียว
ใช่ใช่ ครับผม
วันนี้ความอยู่ด้วยความรักอย่างเดียวมันอยู่ไม่ได้เพราะมันต้องลงทุนและที่สำคัญคืออยากให้
มันอยู่ไม่ได้ อืม
เหมือนเวลาเราทำขายหรือทำให้ใครกินอ่ะให้รู้สึกว่าเราทำให้เรากินเอง
ครับ ครับ อ่า
หรือทำขายให้เราเอง
ครับผม
จะได้ใส่ใจมันเพราะอย่างน้อยที่สุดเราต้องการ แม้กระทั่งตัวเราต้องการกินสิ่งดีๆ
ใช่
อยากให้เสิร์ฟลูกค้าอะไรที่มันดีๆด้วยถ้าด้วยความซื่อสัตย์และขายด้วยความซื่อสัตย์จริงใจต่อลูกค้า ที่ว่า ยังไงก็อยู่ได้คืออย่างน้อยก็จริงใจต่อตนเองก่อน
อ่าครับผม
แล้วก็จริงใจต่อลูกค้าด้วย
โอ้โหอันนี้แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคำคมให้กับ คนที่มีแรงบันดาลใจอยากเปิดคาเฟ่เลยนะเพราะว่าคาเฟ่นี่เป็นเทรนด์เลย5
ใช่ครับ
ปีหลัง5 ปีย้อนหลังจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังไงก็เป็นสิ่งที่วัยรุ่นต้องการจะมีของตัวเองมาก
ใช่ครับ
แต่การที่จะให้อยู่รอดนะจ๊ะนะมันต้องมาจากความซื่อสัตย์ความตั้งใจการเรียนรู้ไหมอาจารย์
จริงจริง ใช่ครับ
เออ
แล้วผมมองว่า คือผมเพิ่งเปิดที่หลังผมก็มองว่าเครือข่ายของร้านกาแฟทั่วไป ก็ คือมีสิ่งที่พูดคือยังไงเขาเรียกไงเราไม่ได้มองว่าเป็นคู่แข่งของเรา
ครับผม
เรามองเหมือนเป็น เพื่อนร่วมธุรกิจ
ครับ
ที่สามารถคอยแลกเปลี่ยน
ครับ
ความคิดเห็นได้
ครับ
ก็ได้ก็ดีใจหรือก็โชคดีที่ได้รับคำแนะนำดีๆจากหลายๆร้านที่เราเคยไปนั่งกิน
อ่า ครับ
ยิ่งเราเองไปก็พยายามไปเวียนไปทุกร้านเหมือนกัน
อ่าใช่ใช่โดยปกติเวลาผมไปร้านก็บางร้านก็เจออาจารย์ลีนะ
เจอ เออ
เออเจอเอ้ยอาจารย์ลีมาเปลี่ยนร้านก็เจออีก
พอเปลี่ยนร้านก็เจออีก
คือจริงๆร้านในร้านกาแฟในยะลานี่เยอะมากนะ
เยอะมากเยอะมาก
เออแต่ด้วยความที่ว่าเราก็อยากจะไปสัมผัสรสชาติของร้านนี้ร้านนี้
ใช่ใช่ครับ
คือแต่ร้านมี character อาจารย์นะ
ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนร้านอาจารย์ลี character ก็จะเป็นแบบนี้
แบบนี้ครับ
ร้านอีกร้านก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เออผมว่า
ใช่ใช่
อาจารย์ลีมีอะไรจะฝากกับคนเที่ยวมาที่ให้คนที่อยากจะมาเที่ยวยะลา สายคาเฟ่นี่ถูกใจไหมอาจารย์
เออถ้า มาจากยะลาแล้ว
ครับ
ด้วย ระยะทางมันจะดูว่ามันไกลกว่าในเมืองนิดนึงใช่ไหมครับ
อ่า
ถ้าเกิดว่ามีเวลาพอมีเวลาสักวันสองวัน
ครับ
ที่อยู่ยะลาก็อยากให้มันเป็นตัวเลือกแล้วกัน
เป็นตัวเลือก
ตัวเลือกขึ้นมานี้แต่ ถ้ามาแล้วรับรองไม่ผิดหวังเลย
ไม่ผิดหวัง ครบแน่นอน
ครบ
มุมถ่ายภาพรสชาติบรรยากาศ
ครับ
คือมาแล้ว refresh ร่างกาย
พี่ฝากนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ได้
คือ พอดูจากบริเวณร้านหรือรูปร้านอ่ะ ผู้หญิงจะมาเยอะ
ผู้หญิงจะมาเยอะ
สาวๆมาเยอะ
สาวๆมาเยอะ
และด้วยบาริสต้าเป็นผู้หญิงทำให้เหมือนกับผู้ชายไม่ค่อยกล้าเข้าหรือเปล่าก็เลยอยากเชิญชวนว่า
คือ แสดงว่าช่วงหลังนี้ลูกค้าผู้ชายไม่ค่อยมี
มีแต่น้อยกว่าผู้หญิงในอัตราสัดส่วนคือ60-40เลยอะหรือ 70-30เลย
60-40เลย เยอะนะอาจารย์นะแสดงว่าผู้ชายน้อยมาก
ใช่ถ้าถามด้วยใจผมก็ดีแหละ
อาจารย์ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าทำไมถึงจริงๆผู้ชายออกมาได้นะกาแฟเราเข้มนะ
มาได้มาได้เข้มใช่ครับอาจจะดูเหมือนร้านหวานแหววหรือเปล่าผู้ชายเลยไม่เข้าแต่อยากให้ลองเข้ามามีโซนหนึ่งคือโซนที่เรานั่งคุยกันนี่แหละใช่นั่งที่เราคุยกัน
แมนๆคุยกัน เออใช่
คือภาพเวลาเราเสิร์ฟไปอาจจะเป็นโซนด้านหน้าซึ่งเหมาะกับสาวๆถ่ายรูปคู่กระจกมีดอกไม้ต้นไม้
อ่า อ่า ครับ
แต่จริงๆถ้าผู้ชายได้รู้ว่าโซนข้างในที่เขากำลังแมนๆคุยกันที่บอก
ใช่ใช่ใช่
นั่งชิลนั่งคนเดียวก็ได้หรือนั่งคุยกับเพื่อนก็ได้อยากให้ลองเปิดใจดูว่าร้านนี้ก็ถึงแม้บาริสต้าเป็นผู้หญิง
ครับแต่บรรยากาศ
แต่ก็ทำรสชาติให้
เหมือนนะเหมือนที่ผู้ชายกินกับต้องการนะ
เหมือน ใช่ครับ
คือ character อเมริกาโน่คุณได้อเมริกาโน่แน่นอน
ได้ ได้ แน่นอนได้แน่นอนได้แน่นอนครับผม
ได้แน่นอน
ก็ประมาณนี้ครับฝากครับ
ประมาณนี้นะอาจารย์ เดี๋ยวผมขอชิมหน่อยอันนี้เมื่อกี้ภรรยาอาจารย์ลีชงให้แล้วเป็นคาปูชิโน่
ครับ คาปูชิโน่ครับ
คาปูชิโน่ ผมจะไปร้านไหนต้องคาปูชิโน่นะ อือหือ อาจารย์ character ดี
ครับ
กาแฟดี ลงตัวกับนมเนี่ยแบบใช่ว่ะอาจารย์
ครับ
คือผมดูว่าเดี๋ยวเรา insert ตอนทำละเมียดมาก คือด้วยความที่เป็นบาริสต้าผู้หญิง
<laughs> ใช่ครับ
ใส่ใจทุก การหยิบการจับผมบอกเลยว่าเป็น สำหรับใครที่มานะ คาปูชิโน่ใส่กาแฟไม่ชอบเข้มมาคาปูชิโน่เลย
ครับ
จารีกาแฟจารีตอนนี้มีคั่วเข้มคั่วกลางไหม
มีกลางค่อนเข้มครับ
กลางค่อนเข้มนะ
กับคั่วกลาง
หวาน กับคั่วกลางไม่มีเข้มนะ
ใช่ ไม่มีเข้มครับ
ก็คือมีให้สอง character
เดิมทีขายแค่กลางค่อนเข้ม
กลาง
แต่คั่วกลางนี้เหมือนกับว่า ด้วยความชอบกาแฟคั่วกลางก็เลยซื้อมากินเอง
ครับ ครับ
แต่ถ้าใครอยากกินด้วยแบ่งปันได้
อ๋อ
ก็ขายได้
โอเค
ครับ
โหอาจารย์เลยเนี่ย วันนี้ผมก็รู้สึกดีใจมากนะที่อาจารย์ลีสละเวลามาพูดคุยกับ Talk with wae เป็นเทปที่2เลย ผมวันนี้ก็อยากจะรอคอยรมากๆนะอาจารย์ลีก็ขอให้กิจการอาจารย์ลีริสกีเพิ่มพูนนะครับแล้วก็ ฝากเชิญพี่น้องชาวยะลาย่านตลาดเก่าเนี่ยมาคาเฟ่ที่ดูเหมือนลับแต่ไม่ลับซอย 10ครับผม
<laughs>
มาครับผมบอกเลย character กาแฟไม่ธรรมดาถ้าผมมาแสดงว่ากาแฟร้านนั้นไม่ธรรมดาฝากด้วยนะครับผมครับอาจารย์ลียาสักกะลอคอยครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค